ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับ ตั้งแต่เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ เล่นสายดาบนะครับ สายดาบก็ เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับเพื่อจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับผม
The heirless king is dead. A throne without an owner. A realm without a leader. With no govern, the villages and cities break loose from the crown and tend to their own needs. While the years pass, the land falls into a peaceful slumber, quiet and calm. When there is light, there is shadow. Whispers of a dark force growing unimpeded now that the army of the crown is dispersed. Rumors of a holder of darkness, a witch master, spread across the land. Suddenly, the slumbering villagers need troops, fearing the rumors to be true. You are enrolling to the defense of a small villages in hope of becoming a soldier.
เมื่อเรา เกิดใหม่อย่างนี้นะครับ ขั้นแรกเลยเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ก็พยายาม ทำภารกิจรอบข้างให้ได้เยอะที่สุดนะครับ จะเป็นช่วงแรก ถ้าเป็นที่เนี่ยครับจะเป็นหมู่บ้านอะไรเนี่ย ผมจำชื่อมันไม่ได้ คือถ้าเกิดเรา กระโดดกัดไอตัว ซาว่าแล้วเราไปที่เอวันแล้ว quest ในหมู่บ้านนี้มันจะหายหมดเลย นะครับ มันจะหายหมดเลยแล้วมันก็จะกลายเป็นหมู่บ้านร้าง นะครับ มันชื่ออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ ก็กดรับภารกิจในหมู่บ้านนะครับ ตามที่มันมีนะครับ เราต้องวิ่งในหมู่บ้านก่อนก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่อยากเสียเวลานะครับ เริ่มเล่นใหม่เสียความรู้สึกอะไรเงี้ยฮะ ก็สามารถ ทำตามคลิป ที่ผมเล่นไว้ให้ดูได้เลยนะครับ จะได้ เล่นไปทีเดียวยาวๆนะครับ เพราะว่าผมลองผิดลองถูกให้แล้ว นะครับ ก็เมื่อเรารับ quest ในหมู่บ้านเล็กๆตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจอกล่องเงินแล้วก็เปิดนะครับ แล้วเราก็ซื้อของนะครับกับ นายกองนะครับ เพื่อที่จะทำ quest ต่อไปนะครับ นี่ก็ให้มาฆ่าหนูนะครับ ตาม step นะครับ ตาม step ถ้าช่วงไหนที่ยังไม่สำคัญเท่าไหร่ผมจะปรับให้เป็นความเร็วนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนที่มันสำคัญหรือว่าเป็นรายละเอียดอะผมจะปรับให้มันเป็นระดับธรรมดานะครับเนี่ยเราได้ของเราก็กดดูในกระเป๋านะครับ ดูภารกิจว่าเราเหลืออะไรบ้างนะครับเราก็กดดูแล้วก็ใส่ของนะครับ มีอะไรณตอนนี้ใส่ไปให้หมด แล้วก็วิ่งไปซื้อของนะครับวิ่งไปซื้อของ หน้าบ้านเนี่ยหน้าหมู่บ้านเราซื้อจะเป็นดาบคาตานะนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีเงินก็จะซื้อโล่แต่ผมเงินไม่พอนะครับ แล้วก็ไปหาตังค์กันก่อนไป ทุกที่ทุกจุดครับ มันทุก map ครับมันจะมีกล่องสมบัติอยู่นะครับ กล่องสมบัติอยู่ ก็เราก็มารับ quest จากคนนี้ก่อนอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยบนหมู่บ้านเนี่ยมารับ quest จากชายขี้เมานะครับ ก็เราก็วิ่งไปหน่อยนึง อันนี้ผมจะหากล่องเก็บตังค์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ วิ่งทำ quest ไปด้วยนะครับ คนขี้เมาเขาก็จะให้เราไปเอา มันเหมือนไหเหล้ามันหมักไหเหล้าไว้หรือยังมันลืมหรือยังไงนะครับ ผมก็จะเดินทำ quest ไปด้วย แล้วก็ ถ้าเราเจอไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น quest ชาวบ้าน ที่เราไปรับ quest ตอนแรกครับเนี่ย มันจะให้ฆ่าไอ้ชาวนาเนี่ยประมาณเท่าไหร่3คนประมาณ3คนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ quest ก็จะสำเร็จ อันนี้มันเป็น quest เราต้องทำนะครับ บังคับเลย ถ้าไม่ทำเดี๋ยวโตช้า นะครับ รีบทำตรงนี้เราจะได้มีเงินไปซื้อของนะครับ ของมันเหรียญมันหายากช่วงต้นเกมนะครับ สำคัญมากเลยเหรียญทองเนี่ยครับแล้วก็เช็คดูว่าเรามีอะไรบ้างนี่เราก็ได้ดาบคาตานะกับอะไรเนี่ย กำไลมาแล้วแล้วก็ใส่เลยครับใส่เลย ดาบคาตานะนี่มันจะไปมีประโยชน์นะฮะเพราะว่าต้นเกมมานาเราจะน้อย เราก็ต้องเน้นพวกสาย เลือดออกไปก่อนนะครับ ส่วนตัวผมนะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าเราจะอัพอะไรก่อน ผมก็ประคำนวณแล้วนะสำหรับส่วนตัวผมคิดว่า ผมน่าจะต้องอัพพลังกายก่อนนะเปิดพลังกายก่อนเพราะว่ามันน่าจะสำคัญที่สุดจะเป็นเรื่องของมานานะครับสำหรับส่วนตัวผมนะ มานา ผมก็ คิดว่ามานามันน่าจะ ต้นเกมเลย มันต้องใช้มานา เวลาเราตั้งเกาะ เวลาเราป้องกันหรือว่ารับมีดอะไรแบบนี้ครับ มานาค่อนข้างสำคัญ ถึงแม้ว่าเราจะใช้มีดคาตานะเลือดออกก็ตามนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็น เติมพลังกายไปก่อนนะครับ เวลแรกนะครับ ก็ ดู ตามนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นอัพตัวนี้เลยนะครับ ตัวปรับปรุงโฟกัสให้หมด3แต้มเลย แล้วก็ ส่วนตัวควบคุมผมยังจะไม่อัพนะ เพราะว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ EP 1 นะครับผ่านไป